สวัสดีครับ อากาศเย็นดีครับพี่น้องมื้อนี้มาเที่ยวครับ หลังจากไปย้ายข้าวสากครับมื้อนี้บุญข้าวสากครับ ย้ายข้าวสากแล้วครับเขามาเที่ยวในขอนแก่นครับช่วงนี้ผมก็อยู่ที่วัดทุ่งเศรษฐีแหละครับ ก่อนสิเข้าวัดทุ่งเศรษฐีผมเห็นบรรยากาศดีครับพี่น้อง ร่มเย็นดีครับ ทุ่งนาครับเขาก็งามครับ จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองตำบลพระลับจังหวัดขอนแก่นนะครับ นั่งเย็นๆก่อนครับก่อนจะเข้าไปข้างในนะครับ ชมบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับงามๆครับพี่น้องครับผู้ใดมาขอนแก่นก็อย่าลืมนะครับเด้อแวะมาเที่ยว วัดทุ่งเศรษฐี ตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมก็ใส่ส้มผาดจังหน่อยนึงนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ ข้างหน้านี่ก็เห็นเป็น เจดีย์ครับเจดีย์โลกธาตุครับหรือว่าเจดีย์ทั้งสามโลกนะครับผมก็จะเข้าไปข้างในนะครับอันนี้เบิ่งเป็นบางตอนครับปกติมีคลิปหนึ่งผมเสียนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็สิย่างรอบๆอยู่นอกกันนะครับ ย่างอยู่ตามถนนรอบนอกแล้วก็สิเข้าไปข้างในนะครับ ครับบรรยากาศครับ ด้านซ้ายมือก็สิเป็นทุ่งนาเขานะครับ นี่ก็ถนนรอบบริเวณวัดครับ วัดทุ่งเศรษฐีนี่เป็นวัดที่บ่มีพระจำพรรษาด้วยครับเป็น วัดที่เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ว่าได้นะครับ พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นก็มักสิมาเที่ยวนี่ครับช่วงบ่ายๆช่วงค่ำๆคนสิหลายครับเพราะว่า ช่วงกลางวันแดดๆจังซี่ก็ มันร้อนครับในช่วงเจดีย์เดี๋ยวมันก็สิเป็นกลางแจ้งนะครับ มันก็ร้อนหลายนะครับก็สิมีพี่น้องพุทธศาสนิกชนพระปายครับเขามาเที่ยวกันอยู่ นะครับก็เลยบ่ได้เก็บภาพบรรยากาศช่วงที่ว่าพี่น้องประชาชนเขามาเที่ยวหลายๆเพราะว่าช่วงนั้นก็คงสิเป็นบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ ผมก็ ก็สิย่างรอบๆอยู่นี่นะครับ สิเข้าไปเฮ็ดข้างในอีกนะครับพี่น้องครับ ขอชมนะครับเด้อคลิปต่อไปก็สิลงทั้งพุ่นละครับ ครับบรรยากาศดีครับพี่น้องครับนี่ถนนรอบนอกนะครับพี่น้องครับ สวยงามทีเดียวครับ ฝากกันนะครับเด้อช่อง YouTube ผมสรวิชญ์ บุบผาครับ ฝากเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อว่าทำคลิปใหม่ ก็จะแจ้งเตือนนะครับพี่น้องครับ ครับมาทางด้านนี้สิเป็นสระน้ำนะครับ เป็นสระน้ำล้อมรอบเจดีย์นะครับ